สวัสดีครับ ชื่อกฤษนะครับ วันนี้มาทำ follow up นะครับในการทำเลเซอร์หลังจากที่มีการเรียกว่าดูดตรงไขมันตรงหน้าอกไปบ้างนะครับ ก็ก่อนมาทำก็เคยพยายามออกกำลังเนาะเพื่อให้ตรงเขาเรียกว่าตรงช่วงนมครับมันมีการลดลงไปบ้างนี่ปรากฏว่าเล่นเท่าไหร่มันก็ไม่ลงเพราะว่าอาจจะด้วยกรรมพันธุ์มันก็เลยลองมาปรึกษาที่คุณหมอที่ที่นี่ดู แล้วก็ลองพิจารณาในการเริ่มผ่าตัดหลังจากทำมาแล้วก็โอเค ก็คือทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่เราแบบอยากได้มันก็คือมาง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ได้มีความเจ็บอะไรมากหลังที่ทำนะครับพักฟื้นประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็เข้าที่แหละ ก็สิ่งที่ประทับใจก็คือคุณหมอก็ค่อนข้างจะ ดูความเหมาะสมเนาะเพราะตอนแรกคุณหมออาจจะแบบกะทำจำนวนแผลเยอะ แต่ปรากฏพอทำเข้าจริงๆคือแผลมีแค่สองจุดนะครับก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าแผลมีความชัดน้อยกว่าที่จะประมาณสี่จุดตอนแรกที่กะไว้นะครับซึ่งผลออกมาก็เหมือนกันก็เลยคิดว่าเออเป็นเป็นอะไรที่แบบมีการปรับหน้างานแล้วทำให้คนไข้เนี่ยมีแผลเป็นน้อยขึ้นนะครับ จริงๆคืออย่างผมเองนะผมก็มีการศึกษาเพิ่มเติมจากคลินิกหลายๆที่ประมาณ สามสี่ ที่เนาะก็มาลงเอยที่นี่เพราะว่าหลังจากที่ได้ปรึกษาแล้วเรื่องสถานที่เรื่องคุณหมอนะครับแล้วก็ห้องผ่าตัดเนี่ยค่อนข้างได้มาตรฐานแล้วก็สะอาดนะครับแล้วราคาก็ค่อนข้างโอเคอาจจะไม่ได้แบบดีที่สุดแต่ก็มองเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็คุณหมอที่มีความสามารถแล้วก็มีประวัติการรักษาที่ค่อนข้างนานพอสมควรนะครับแล้วก็มีข้อมูลศึกษาเบื้องที่ผ่านมาว่าคุณหมอมีเคสอะไรบ้างก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราค่อนข้างมั่นใจในการเลือกที่จะทำที่นี่ครับ